นี่ครับน้องแก้วมาครับน้องแก้วมาแล้วครับ ไฮ เอฟ ซี น้องแก้วครับมาแล้วครับน้องแก้วมาแล้ว ต้ม รุ่นแรกจะเป็นบีทีเก้าสามแหวนครับ
เอาละครับสามแหวนครับ
รุ่นให้แข่งกันขอพิกัดด้วยครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาทุกขนาดแล้วจะจับฉลากเลยลูกที่เก้าสามแหวน
สามารถปักหมุดนี่ครับ วัดไผ่โรงวัวครับวัดไผ่โรงวัวครับนี่ครับวัดไผ่โรงวัว
นะครับ
ปักหมุดวัดไผ่โรงวัวมาได้เลยครับอยู่หลังวัดไผ่โรงวัวครับ
ก็ ใครรู้ตัวว่าจะเป็นลูกคู่กับเราก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับเก้าสามแหวน
อยู่ข้างหลังนะเป็น แม่น้ำนะเป็นแม่น้ำหลังวัดไผ่โรงวัวเนี่ยครับนี่ครับวัดไผ่โรงวัวอยู่ตรงนี้เองครับข้างหลังนะฮะข้างหลัง
เก้าสามแหวนครับ
หลังวัดไผ่โรงวัวครับ นะขอบคุณมากๆครับยอดธงดวงส้มครับมหาตุ่มครับ ใจดีมากๆฮะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับใครที่มีดาวเหลือๆส่งมาให้ดีเจไก่ได้นะครับ ไปครับนะฮะช่างต่อครับ
เอามาเลยครับถือเจ็ดสิบเบอร์สอง
สำเภาทองนะบายช่างต่อครับสำเภาทองบายช่างต่อครับไปครับ
สะพายทองอยู่ดาวนะครับถือเจ็ดสิบ เรียบร้อยแล้วไปเลย ให้คะแนนเราด้วย เบอร์สองเบอร์สองน้องชายชูชีพก่อน
นี่ครับสำเภาทองไปครับน้องแก้วมาแล้วครับน้องแก้วมาแล้ว นี่ครับน้องแก้วมาครับน้องแก้วมาแล้วครับ ไฮ เอฟ ซี น้องแก้วครับมาแล้วครับน้องแก้วมาแล้ว แต่ผมยังไม่มั่นใจนะว่าน้องแก้วใช้ชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวก็รู้ครับ
อ่าสีเจ็ดสิบเบอร์สอง
ราชินีแห่งสายน้ำครับน้องแก้วศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทองครับ
เจ็ดสิบเบอร์สองเลยอยู่น้ำเงิน
น้องแก้วใช้อะไรเอ่ย
เจ็ดสิบเบอร์สองนะครับ เดี๋ยวต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นบางซ้าย บางซ้ายไปหรือเตี้ยพบกับเก่งวังพระจอมในพระจอมเก้า
นี่ครับไอเอฟซีน้องแก้วครับ ขอบคุณนะยังครับยังครับ นี่ เรือสวยไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เลยไปเลยไปเลย ท้ายเดินแรงครับใช่ฮะ
บางซ้ายดูที่แดงแบบนี้
น้องแก้ว น้องแก้วนี่ใช้อ่า
แดงที่เลย
สีเจ็ดศูนย์ครับสีเจ็ดศูนย์ครับ
สีเจ็ดสิบอยู่น้ำเงินครับไปแล้ว สองเผาทองนะครับ
สีเจ็ดศูนย์ครับน้องแก้วครับใช้สีเจ็ดศูนย์ครับ
อยู่นู่นแล้ว เรียบร้อยแล้วสองเผาทอง นะครับสองเผาทองไปชักต่อครับรอแล้วอยู่ฝ่ายแดง
นี่ครับเสื้อชูชีพมีนะครับเดี๋ยวใครจะบอกว่าไม่มีเสื้อชูชีพครับน้องแก้วมีเสื้อชูชีพอยู่ด้านหน้าครับด้านหน้ามีเสื้อชูชีพอยู่นะครับ
แล้วต่อจากคู่นี้นะครับ บางซ้ายไปหลงเปี้ยวหนึ่งพบกับเก่งวังมาพระจอมเกล้าเต็มตัวนะครับอ่าส่วนฮอนด้านะครับใครยังไม่ได้สมัครก็สมัครได้เลยครับฮอนด้า ส่งเสื้อคนนี้หรือไม่ได้ส่งเสื้อคนนี้
นะฝากแชร์ด้วยนะฮะใครยังไม่ได้ แชร์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวช่วยแก้มันสู้ไม่ไหวหรอก
กำลังใจให้กับดีเจไก่นะฮะนี่คือประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยที่ต่างประเทศนะฮะแล้วก็ทั่วโลกนะอึ้ง
น้ำแรงอยู่นะครับโยนไปแล้ว
อึ้งจริงๆครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยฮะแบบความสามารถสูงมากครับแล้วก็การแข่งเรือเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีที่สวยงามมากๆครับเราต้องช่วยกันแชร์นะฮะแชร์เข้ากลุ่มแชร์เข้าข้อความนะแชร์ไปหน้าเฟซของเราด้วยนะครับ
เออจับเรือไป เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับบางซ้าย
เพื่อให้นะฮะประชาคมโลกประชาชนโลกเนี่ย
ไปลงเบี้ยวคือคือ
ทั่วโลกเห็นกันครับ
แดง
ว่าการแข่งขันเรือของเราเป็นประเพณีที่สวยงามครับ
บางล่างอยู่น้ำเงิน
สวยงามมากๆครับช่วยกันแชร์เยอะๆครับแชร์น้อยมากครับ
นะครับเดี๋ยวคู่นี้ปล่อยไปแล้วนะครับบางซ้ายไปหลงเบี้ยวนะครับเข้าไปเลยนะครับอยู่แดง
แชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ
บางซ้ายมาจากเก้าเจ็ดนะครับอยู่น้ำเงินสองคู่นี้
มาดูครับมาดูครับ
เอาละสตาร์ทเลย ใหญ่คู่นี้ฝ่ายแดงสำเภาทองไปตั้งต่อ
ทั่วโลกเนี่ยอึ้งอึ้งกับการแข่งขันเรือของเรานะ
เงินสี
ขนาดประเทศญี่ปุ่นนะเอาง่ายๆประเทศญี่ปุ่นยัง
เบอร์สอง สตาร์ทเครื่องได้
ยังเดินทางมาถ่ายนะฮะมาถ่ายทำในประเทศไทยอะครับ
พอตามเครื่องได้
มาครับน้องแก้วมาครับ อ๋อเสียงผมเบาไปเหรอ
อ่าตามเครื่อง
เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะไม่อ๋อ ไม่ ออฟ
เออเราเสียงเลย
โอ้ไม่ผมเร่งแล้วครับผมเร่งได้แค่นี้ฮะ
เบอร์สอง
ไม่น่าจะได้แค่นี้ครับ มาดูครับคุณผู้ชมครับ น้องแก้วนะฮะอยู่ฝั่งแดงครับเฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน มาดูครับมาดูฮะ มาดูน้องแก้วกับพี่ต่อครับ ไปครับออกไปครับมาดูครับมาดู ไปครับ ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่าครับทันหรือเปล่าครับทันหรือเปล่าน้องแก้วนำไปครับนำไปอยู่นะน้องแก้วยังนำอยู่ครับ ปลายเส้นว่าไงครับเปิด สุดจริงๆครับวางหางแล้วครับ เรียบร้อยครับวางหางแล้วครับ
ตอนนี้หลังหลังเข้าเส้นทางไปแล้ว
สักครู่ครับ
ต่อไปครับเข้าไปเลยล่องน้ำเงินเข้า
น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไปน้องแก้วเข้าไปครับ
ปล่อยน้ำเงินนะครับของมันติดไปเลย
น้องแก้วเข้าไปครับน้องแก้วเข้าไปครับ
เอามาชมคู่นี้กันระหว่างบางซ้ายไป
ไอ้ ลงเนี่ย
หรือเพื่อน
ไม่ลงเนี่ยลงเนี่ย
ผมก็ยังรักมาพระองค์เจ้า
ติดลำโพง ติดลำโพง ติดลำโพง
ต่อจากที่เราเป็นตัวได้ เจ็ดสิบเบอร์สามครับสองคู่นี้
น้องแก้วเข้าไปครับน้องแก้วเข้าไปฮะ
ไปลงเที่ยวเบอร์สอง
แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับนี่นะครับต้องบอกว่าพวกเราต้องช่วยกันแชร์ครับ มันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับและที่สำคัญมันก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมนะที่จะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเดียวอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ช้า
เดินหน้าแล้วก็จะพัฒนาการถ่ายทอดให้ดียิ่งขึ้นไปครับ